สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HANDTRAP Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปวิธีแฉกลโกงในการสับกองการ์ดนะครับ ก็บางคนอาจจะเคยเจอปัญหาเรื่องที่ว่าเราจะขอเขาตัดหรือ เอ้ย เวลาเราเล่นใน Discord นะครับ เราจะให้เขาตัดประมาณแบบครึ่งกองใช่ไหม แล้วเราก็จะโดนแบบว่าทำไมเขามือดีจังเลย มือเราเน่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องเอาไปดูด้วยว่าอาจจะโดนวิธีนี้กันอยู่นะครับ จริงๆไม่ใช่อะไรที่ผมมาทำเพราะว่าผมไม่มีไม่มีคลิปจะลงนะครับ ก็เลยสรรหาไอ้เรื่องนี้มาทำนะครับ <coughs> แล้วเผื่อใครถามมือไปโดนอะไรมา มือไปเล่นกระบองมายากลมานะครับ แล้วมันขูดนิ้วขูดมือ หนังหลุดนะครับ ก็จะได้อะไรระวังระวังด้วย <coughs> เราจะมายกตัวอย่างนะครับ วิธีที่เขาใช้กันนะครับ ก็จะมีเรียงการ์ด <coughs> อ่าสมมุติผมอยากได้การ์ดอะไรหกใบบนมือ ผมก็จะเรียงการ์ดไว้ ให้มันเป็นออเดอร์เดียวกันนะครับ ก็คือเหมือนกันสองชุด <coughs> สมมุติอย่างนี้ ที่ผมทำเหมือนกันสองชุดนะครับ แล้วมาวางต่อกัน เนื่องจากถ้าสมมุติเราตัดการ์ดปุ๊บ ขอตัดสองใบครับ สองใบบนออก จั่วหกใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็จะเรียงมาได้การ์ดเหมือนเหมือนมือแรกนะครับ หกใบ สมมุติเขาขอตัดห้าใบ ฟึบ โอเค เอ้ย ขอตัดห้าใบ ใช่ ถูกแล้ว เวลาเราจั่วเราก็จะเริ่มที่ใบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หน้ามันก็จะเหมือนเดิมนะครับ หกใบ ก็ถ้าทำเรียงกันสองชุดถึงสามชุดได้ก็จะเป็นอะไรที่เหมือนการันตีมือได้เลยนะครับ ถ้าเราเล่นกันใน Discord แล้วแบบเราขอเขาขอแค่เราตัดอย่างเงี้ยครับ แล้วก็วิธีที่ใช้นะครับ เห็นว่ามันเรียงกัน และจะทำยังไงเวลาสับเราถึงจะคู่แข่งถึงจะไม่เห็นว่ามันไม่ได้เปลี่ยนที่ไปไหนเลย คือคนที่ทำนะครับ เดี๋ยวขยายพื้นที่กล้อง คนที่ทำนะครับ เขาจะทำอย่างนี้ เหมือนเหมือนเหมือนจะแตกกองนะครับ อย่างนี้ จะเห็นได้ว่าไอ้ช่วงเนี่ย ช่วงการ์ดที่เราเรียงไว้อยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บ เขาก็จะหยิบขึ้นมาข้างขวาข้างที่เขาจะสับลงไปเยอะหน่อย ปึ๊บ ชื่อ อ่า มันก็จะดูเหมือนว่าเขาแตกกองใช่ไหมครับ อันนี้ แต่จริงๆแล้ว ไอ้ที่ถือไว้ในมือเนี่ย ช่วงเนี้ยที่เราไม่ได้สับลงไปเลย คือการ์ดที่เราเรียงไว้ เนี่ยเขาก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อหลอกตาให้แบบคนที่เล่นด้วยแบบคิดว่าแตกการ์ดไปเยอะแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> ก็ <coughs> อย่างนี้ พอเสร็จปุ๊บ แล้วก็แอบ คนที่ทำก็อาจจะสับนิดหน่อย สับ เวลาเขาสับเราต้องดูดีนะครับ เพราะว่า เนี่ย สมมุติเขาสับอย่างนี้ ส่วนใหญ่จะใช้นิ้วก้อย เอามากันไว้สับ เห็นไหม มันจะมีนิ้วก้อยกันไว้อยู่ ปุ๊บ แล้วก็ถามเขาว่าตัดเท่าไหร่ดี เนี่ย คน คนส่วนใหญ่ที่ ที่เรียงจะทำอย่างนี้ ตัดเท่าไหร่ครับ อ่ะ สมมุติเขาบอกครึ่งกองก็ครึ่งกองปุ๊บ หยิบ แล้วอันนี้ขึ้นมาวางเลย ก็จะเป็นการ์ดออเดอร์ที่เราเรียงไว้นะครับ นี่ เรียงไว้เลย หรือถ้าสมมุติเขาตัดมาอย่างนี้ปุ๊บ ตัดกี่ใบครับ เขาบอกตัดสองใบ โอเค สองใบนะครับ ปุ๊บ หนึ่ง สอง อ่า ฝั่งตรงข้ามก็จะไม่สังเกต เพราะคิดว่าเขาแค่ยังสับหรือตัดเล่นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวก็ตัดให้เราอีกนะครับ แต่จริงๆแล้วคือ หกใบที่จั่วขึ้นมาเนี่ย มันเรียงหมดเลยนะครับ นี่ เห็นไหม คอมโบมันติดเหมือนเดิมหมด หมด หมดทั้งมือเลยนะครับ เนี่ย นี่แหละอันตรายของการที่แบบ <coughs> เขา เขา มันก็จะเชิงว่าการโกงไหม คือ มันก็ถือว่าเป็นการโกงแหละ เพราะว่าเขาใช้วิธีการสับการ์ดเนี่ย ที่มัน ที่มันมีเทคนิคของเขา แล้วก็ไม่ได้สับการ์ดให้มันแตกหรือ shuffle แบบให้มันสุ่มจริงๆนะครับ ก็ถ้าถือตามหลักการ์ดแล้วมันก็จะถือตามกฎของการเล่นมันก็จะเป็นการโกงนะครับ เพราะว่าการเล่นคือเขา shuffle เพื่อให้มันสุ่มการ์ดให้มีโอกาสออกนะครับ แต่อันนี้คือเหมือน เหมือนพยายามสับให้มันกลับมาที่เดิม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเตือนเพื่อนๆให้ระวังตัวนะครับ เวลาเล่นกันใน Discord ก็ดูดีๆ ถ้าจะให้ดีก็บอกว่าขอเขาวางก่อนเนี่ย สมมุติตอนเขาถืออย่างนี้ ถือนิ้วก้อยอยู่ สมมุตินะ พี่ครับวางให้หน่อยได้ไหมครับ อ่ะ เขาอาจจะแบบได้ครับ อ่ะ ปุ๊บ วิธีที่ดีก็คือ ขอเขาตัด อ่า สิบสองใบขึ้นไป เพราะว่าถ้าสมมุติเขาเรียงมือมาหกชุด ชุด ชุดละหกสองชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตัดไปสิบสองใบ รู้แล้วแน่ๆว่าของเขาอะลง ลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว ที่เหลือเขาก็ต้องสุ่มการ์ดขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าจะได้อะไร บางทีอาจจะเล่นไม่ได้เลยก็ได้ เพราะว่าการ์ดที่เขาเรียงคือการ์ดที่เขาต้องใช้เป็น combo หลักของ deck นะครับ มันก็จะลงไปอยู่ข้างล่างหมดเลย ก็เวลาดูคู่แข่งสับการ์ดดูดีๆกันด้วยนะครับ วันนี้ช่อง HANDTRAP ก็มาเตือนเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ให้ด้วย แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ที่ ที่เป็นคนเล่นการ์ดใน Discord นะครับ เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้ ซึ่งก็คือผมเอง ใช่ ล้อเล่น <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเด็กนี้จะเอามาทำลงในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย